โอเคครับ แสงเยอะครับ วิธีทำนะครับ ก็ให้แกะไม้ตียุง ที่เสียแล้วนะครับ ก็จะได้วงจรนี้ออกมานะครับ แล้วจะมี C ตัวนี้ครับ สีฟ้านะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ครับเอาไปใช้งาน
ก็จะได้แบบนี้นะครับ
ตัวสีฟ้านะครับ แล้วก็ใช้สายไฟนะครับ ต่อเข้าตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ให้พันสายด้านหนึ่งนะครับ เข้าที่หัวเทียนแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ แบบนี้ แล้วลองทดสอบดูครับ อีกตัวนี้ก็ ต้องต่อลงเหล็กรถนะครับ เข้ากับ เหล็กของรถ ตรงไหนก็ได้นะครับ โอเคครับ แสงเยอะครับ